เมื่อกี้สีมืออ่อนอ่ะต้องตัดใหม่หลายรอบจังวะ เมื่อกี้คือมันทำโทรศัพท์ผมล้นนะครับขาแตกนะ ไอ้บ้า บักเว บักเว ไอ้เบลอเว้ยไอ้กว่ามันเก่งว่ะ กูทุกคนแล้วมันเก่งทุกคนแล้ววันมันสีขาวหนักเลยนะทุกคน วันเงามากเลยนะทุกคน วันมันโคตรเงาเลย อือ
เอาไปเลย
ไม่ได้ต้องต้องปานเหมือนตัวเลยเบี้ยของมันนะมันโคตรจนเลย หนึ่งสองสามสี่โอ้โหเจ็ด เริ่มดิ อะไร ทุกคนเบี้ยสีหายอ๋อ นี่นะทุกคนเห็นไหมสีดำๆมันอ่ะไม่ใช่สีดำๆขาวก็ นั่นนะทุกคน เบี้ยหนึ่งบาทของมันนะมันรักมากเลยนะทุกคนไอเบี้ยอันเนี้ย นั่นแหละทุกคนซูมเบี้ยนะครับ รู้จักว่าซูมเบี้ยจะได้เบี้ยกลับ ไป ไอ้พี่มันกับเบี้ยมึงเร็ว งานดีข้างๆหลอกกู เออร้านมืออ่อนชิบหายเลย เดี๋ยวผมจะดั้งคนนี้นะไม่ไม่รู้ทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะ ก็น่าจะไม่เห็น โอ้โหเดี๋ยวละจ้า มันวันนี้มันมืออ่อนจัดเลยนะ ถ้าอะไรอะไรเชื่อนะทุกคนนะ อาจีบอาจีบโอ้ยแล้วมันยกทุกคนแล้วมันยก โอ้โห ขับที่เชื้อทุกคนเอาละล่ะพอมับเลยแหละล่ะ มับเลยจริงนู้กูเลยเลยซีมันนะ ผมน่าโดนหมายิงแน่นอนครับ ผมโดนแน่นอนนะทุกคน เดี๋ยวผมขอเอาเอาลูกหินไว้ก่อนนะครับกับผมได้ ป้องกันตัวครับแถมลูกหินที่ผมเอานะ ผมรักของเขากัน ไอ้สิมาลูกหินเร็ว ทกมาลบทกหยิกชั่ว ตีไว้เลยบานี้ เบียร์มึงยังอยู่หน้าตะการหลอดกูนึงอัน
เอาเอาไปหนึ่งบาท
งานหมาบ้านนี้อาดีนะ แต่ <laughs> แต่ผมรู้สึกว่าผมน่าจะต้องโดนหมายิกนะทุกคน
เอาเอานี่ไปก่อนเอายิ้มมาก่อน
อ้าวเฮ้ยไม่ได้
เอาเอานี่ไปก่อนเดี๋ยว เอาเบี้ยกูก่อน
ไม่ได้เบื่อ ก็บอกน้องพี่อะไร
หัวคน
โอ้โหแรงลมทุกคน ลมโคตรแรงเลยบอกกัน โอ้โห เชี่ยเชี่ยล้อบัดล้อบัดอุ้ยลมลมลม เดี๋ยวผมขอตั้งวันนี้นะคนนะ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ เฮ้ยผมไม่ตัดดีกว่าครับพอดีผมอะ ขับชิวๆเดี๋ยวผมได้นอน รถสีผมก็ คันนี้ครับ คันดีคันเดิม เรือเสียนักเรียนนะ เดี๋ยวผมขอไปที่ร้านประเดงนะ เฮ้ยผมลืมบอกนะไอ้นี่วัดบ่อกำนะครับ ช็อต
เรารับไปก่อนครับแบบ แล้ว เออ เสียง มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ เอาครับพี่นุช หลอดไอ้ลูกหลอด ไอ้ชื่อลมมาอีกแหละลมแรงมากเลยครับบอกกัน ลมแรงเมื่อกี้ไม่ใจไหม
ลมแรงมากเลยนะครับที่ผมไปอยู่บ่อนตอนหลังมาดิ
ฮะ เออกูจะว่าว่าแหลกกูมาวะ
ว่าไอ้แค่ควรเลยด้วยครับ
อืมกูเตี้ยวไอ้มาต้นไม้
เดี๋ยวผมจะนี่อยู่ยิน
ไอ้เอ้ยอะไร ไอ้กูจะอะไร แค่นี้ก่อน พลังเหรอ
น่าเป็นแหลก
นะ มึงมึงมึงคิดว่ากูจะโดนได้ มึงดูกู
แล้วมึงอยากโดนสาวกวด ขอร้องอ่ะ
แต่ถ้ากูลืมลืมอ่ะ จ้าจ้า ฉันกูมีไม่ได้กันนะกูต้องมีกับสาว
ตัวคู่หลาย ลองลองลองได้ยินเสียง
ลองแล้วลองเลย พาลองอ่ะ ออกมาแจ้งมันเหรอ
หลับหู
ไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยไอ้หลบกันไอ้หลบกันเนี่ยนะมึงหลบกันเลย
ดิดิ
ไปแล้วกูจะ ไอ้เหี้ยมันก็